กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball Channel กับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ
The channel and you won't miss the next contest. Modern Warships out.
ฮัลโหลกายอยู่กับผม เจียเอ็ก Bon Ball นะครับนะ วันนี้ก็จะมารีวิวเครื่องบิน สาม แบบให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็น ซู ห้าเจ็ด นะครับ เอฟ สามสิบเจ็ด หรือว่า f/a-xx นะครับนะ แล้วก็เป็น เอฟ สามสิบห้า สี่ นะครับ มาดูกันว่าแต่ละลำนั้นคุณสมบัติความโดดเด่นเป็นยังไง ดูจาก gameplay ที่ผมทำรีวิวนะครับ แล้วเพื่อนๆตัดสินใจจะเลือกซื้ออะไรสำหรับน้องใหม่ที่กำลังขึ้น tier สามหรือหาเครื่องบินเล่นเนี่ยนะครับ สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค ไปไปดูกัน
มา test f/a-xx กันครับ วัยรุ่นนะ ก็เดี๋ยวมา test อ่าเครื่องบิน tier สามนะครับนะ ที่เป็นที่จะไม่ได้ขึ้น tier สี่ก็คือ f/a-xx เอฟ สามสิบห้า แล้วก็ ซู สี่เจ็ด ใช่วะ ซู ห้าเจ็ด ดิ เออ มาดูกัน อ่ะ ดูดู damage ตอร์ปิโดก่อนเลยแล้วกันเท่าไหร่นะครับ
ศูนย์ห้าเจ็ด
ปล่อยตอร์ปิโดไปแล้วครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ลูกละ หมื่นสี่พัน ปล่อยได้หนึ่งชุดนะครับ นะ
ตอร์ปิโดพลาดเป้า
พลาดเป้าไปลูกหนึ่ง หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดนะ เมื่อกี้หมื่นเจ็ดจรวดอยู่ประมาณหมื่นเจ็ดอ่ะเดี๋ยวบินอีกรอบหนึ่งจรวดหมื่นเจ็ดหมื่นห้าโอเค อยู่ประมาณหมื่นห้าถึงหมื่นเจ็ดนะครับนะ เฉลี่ยนะครับ เป็นจรวดสเปียร์สามนะครับ มา โอเค อันนี้เราจัดครบแล้วสามชุดนะครับ จรวดกับตอร์ปิโดรวมกันประมาณ แปดหมื่นสองพัน อันนี้ตอร์ปิโดพลาดเป้าไปลูกหนึ่งนะนะ ไม่งั้น damage จะเพิ่มขึ้นอีก หมื่นสี่พัน นะครับ ลองปืน main gun เขาทำได้ประมาณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย สำหรับปืน ยี่สิบห้า มอม ของเขานะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สองหมื่นหกพันสองร้อย เฉลี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับ ปืนสองชุด เราจะ test เหมือนกันกับทุกเครื่องบินนะครับ ก็คือใช้ main gun แค่สองชุด มาดูกันว่าทิ้งระเบิดเท่าไหร่ สามหมื่นสามพัน ครับ อยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน ทิ้งจากด้านข้างของเรือ เราลองทิ้งด้านท้ายเรือบ้าง เท่าไหร่วะ มองไม่ทัน เอาเป็นว่าทั้งชุดทำทั้งหมด damage ได้อยู่ประมาณ สองแสนสอง นะครับนะ สองแสนสอง ถ้าบวกต่อย หมื่นสี่ ก็ประมาณ สองแสนสามหก นะ สองสามหก ประมาณนี้สำหรับ f/a-xx นะครับ โอเค เคลียร์ ต่อมาเป็น เอฟ สามสิบห้า นะครับนะ Lightning เอฟ สามสิบห้า บี B หรือ C วะน้องพิก
สี่
C อ่ะ โอเค บิน
บี
บินได้ หนึ่งร้อยสิบแปด น็อต มาดูจรวดใกล้ๆกันว่าเท่าไหร่ สเปียร์เหมือนกัน ทำไมสเปียร์นี้มันทำได้ หมื่นเจ็ด วะ ฮะ ทำไมสเปียร์นี้มันทำได้ หมื่นเจ็ด วะ อันนั้นมั่ง หมื่นหกพันสองร้อย ไหนลองเข้าข้างๆดิ เหมือนลำอื่น เออ หมื่นหกพันห้าร้อย ตอนแรกบอกเฉลี่ย หมื่นหกพัน ใช่ปะ อันนี้มีขึ้นไป หมื่นเจ็ดพัน ด้วย หรือแล้วแต่ความแรง สเปียร์อีกรอบหนึ่ง สเปียร์สามชุด เปิดท้องอย่างเท่เลย เรามาดู เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด ดีกว่า บุ้ม สามหมื่นสามพันเก้าร้อย แรงอยู่นะ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย
หมัดนะไม่ใช่เล่น
เน้นๆ ขอเน้นๆ เท่าไหร่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย เหมือนกัน ไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย เอฟ สามสิบห้า เนี่ย แล้วเดี๋ยวลอง ยี่สิบสอง มม เอ้ย ยี่สิบห้า มม เมื่อกี้อยู่เห็นอยู่ประมาณ สองหมื่นป่ะ ลองอีกทีก่อน เอฟ สามสิบห้า มันบินเร็วกว่าใช่ไหม รู้สึกบังคับยาก อ๋อ ถ้ายิงไกลไม่ค่อยเข้าเว้ย ได้ หมื่นเจ็ดพัน โอ้ย มันเท่จริงๆนะ มันได้เท่แหละ เอฟ สามสิบห้า ดูแล้วเนี่ย ไม่ได้อะไรหรอก สภาพเนี่ย ได้เท่ชัดๆ
เจยี่ห้าเท่กว่านะ
มาลองทิ้งต่อด้านข้างครับ เอ้ย ทิ้งระเบิดด้านข้าง สามหมื่นเจ็ดพัน โอ้โห ลงหล่นน้ำไปสองลูกนะเนี่ย ระเบิดมันแรงกว่าปะวะ ระเบิดก็อันเดียวกัน แต่คูลดาวเร็วมากเลย ทิ้งจากด้านหลัง อ้าวเลย สามหมื่นหก นี่หล่นน้ำไปสองลูกกันเนี่ย ทำ damage ใกล้เคียงกันเลยอ่ะ สองสามสี่ สองสามสี่เหมือนกันเลยน้องพิก อันนั้นสองสามหก อันนี้สองสามสี่ ก็สูสีกับ เอฟ เอ อยู่นะ นะครับ โอเค เคลียร์ เราไปดูลำต่อไปอ่ะ ต่อมาเป็นเครื่องบิน ซู ห้าสิบเจ็ด บี Felon อ่านว่าอะไร Felon ไหม
ใช่ครับ
เท่นะ จริงๆแล้วมันเท่นะเว้ย นี่มาดู เอ็กซ์ สามสิบห้า แรงกว่าเดิมไหม สามลูกครับ ให้มันหมดสี่ชุด สองหมื่นเจ็ดพัน แรงกว่าเดิมปะวะ ลูกละ เก้าพัน โอ้โห เสียงดังสนั่นหวั่นไหว โอ้โห สี่ลูกก็แปดหมื่นหนึ่งแล้วอะ โอ้โห แสนหนึ่งแล้วอะ <laughs> สงสัยจะสูสีด้วยเนี่ย หรือว่าอ่อนลง อ่ะ ลองยิงด้านข้างก่อน อุ้ย ยิงไม่ทันแล้ว เอาใหม่ลองยิงแบบเน้นๆนะครับ ทำ damage ได้ สองหมื่นสามพัน เป็น ยี่สิบห้า มอมอ เหมือนกัน สองหมื่นสามพัน สองหมื่นห้าพัน วะเมื่อกี้ ตาลาย สองหมื่นหก เลยวะ ไปเล่นไปนี่บินเล่นๆก็ได้เรื่องอยู่นะ ไม่ต้องเข้าใกล้ศัตรูด้วย ด้านข้างครับ สามหมื่นเก้าพัน ด้านข้าง นี่หล่นน้ำไปหลายลูกนะเนี่ย ถ้าไม่หล่นนี่ น่าจะเละ อยากจะทิ้งเต็มๆจริงเลย อุ้ย ห้าหมื่นเจ็ดพัน น้องพิก
อืม
damage สองแสน สองแสนห้าเลย
ทำไหน
แปลว่ามันอยู่ที่การทิ้งระเบิดด้วยนะครับ นะ damage ใกล้เคียงกันหมดเลยสำหรับอาวุธหลักนะครับ แต่แตกต่างกันที่ละตัวระเบิด อ่าที่ทิ้ง
ระเบิดรัสเซียมันเยอะกว่า
ใช่ ระเบิดรัสเซียมัน มันเป็นระเบิดเดียวกันไหม หรือคนละตัว
คนละตัว
เออ มันทิ้งได้ห้าหมื่น อาจจะ ไอ้นี่เกือบเท่าไหร่วะ ห้าหมื่นเจ็ดป่ะเมื่อกี้
อืม
โอ้ ทิ้งได้เยอะนะ
เคย
เค เอ บี พันห้า
เคยทำ เคยทำมากสุดก็หกหมื่น
เออ ถือว่าใช้ได้ระเบิดแรงมาก มา มาดูครับว่า บี ยี่สิบเอ็ด เราจะเป็นยังไง ส่งศัตรูไปก่อนนะครับ นะ speed ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบสอง เองทำอะไรน้องพิก หุ้ยล่วงไปลำหนึ่ง ไปแล้วครับ โอ้ยหลงทิศหลงทิศ อ้าวระเบิดเสียฟรีไปลูกหนึ่ง โถ่เอ้ย เราใช้เซตอเมริกาเลยนะ ต่างกันที่จรวดเท่านั้นเอง โอ้ไกลจัดน้องพิก ไกลจัด
This is the future. Evolution.
บียี่สิบเอ็ดยังอยู่แบบโคตรไกลอ่ะ บี เอ็ด เว้ย
This is the future.
สู้เขาหน่อยลูก บินกลับอีกแล้วไม่เคยถึงฝั่งเลย เอ้ยน้องพิกโอ้โหไอ้เด็กไอ้นี่มันร้าย
Evolution.
โอ้โห ให้ตายเถอะ แตกแน่ๆเลยโดนไป เด็กคนนี้มันร้าย โถเอ้ยจบกัน จบกันครับอย่างนี้ บี เอ็ด มันบินมาอีกแล้ว บี เอ็ด มันบินมาอีกแล้วน้องพีค
อะไร
เอ็งจะบินอะไรมาหาพี่
ไม่ได้บินนะเนี่ย
หืมรอดได้ไงวะ เอ็งไม่รอดแล้วน้องพีค มันหมดเวลาของเองแล้ว หมดเวลาของเจ้าแล้ว สวย สู้เจ็ดห้าทำ damage ได้เยอะมาก เมื่อกี้เกือบโดน บี เอ็ด จมตาย ขอ เอฟ เอ นะครับ ปล่อยหมดเหมือนเดิมครับ
Human error.
ไปครับ แรปเตอร์ ตายคือความหวังหมู่บ้าน ปืนยี่สิบห้า มอมอ เหมือนกันนะครับ ในการขับไล่ศัตรู แต่ไม่สามารถยิงใส่ เรือได้ ก็งงเหมือนกัน
This.
<laughs> เฮ้ย นายจะมุ่งเน้นการโจมตีเกินไปแล้ว โอ้ย งงปุ่ม โอ้โห โคตรไกลเลย จะได้ฆ่าไหมเนี่ย เครื่องบินเหมือนมีวาร์ปได้ด้วยว่ะ ไกลจัด ระยะการโจมตีสั้นมากสำหรับ เอฟ เอ หรือว่า เอฟ สามเจ็ด ระยะการโจมตีสั้นมาก อ้าว โด- โดนทิ้งแล้ว โอ้ย โห bomber วะเนี่ย ของพลิกแรงจังวะ พลิกเอาโดนของอเมริกามาเหรอ มันมาแรงอย่างงี้วะเนี่ย จะแตกกันน่ะ น้องพลิกเอา bomber มาทิ้งพี่เหรอ
Bomber ยังอยู่นี่นะ
bomber ยังอยู่นั่นทำไมเลือดพี่เหลือแค่นั้นนะ
F สามห้าหนึ่ง work หนึ่งเซต
แต่น้องพลิกอะจมแน่ๆรอบเนี้ย รอดตายได้ไงวะ ไม่ธรรมดาเด็กคนนี้ ทำอะไร ไม่ได้เลยไกลจัด
This is the future.
ไกลจัด เอ้ากดผิด เอาแล้ว bomber ฉัน
Is the future.
เอา bomber คืนมา ทำอะไรกับ bomber พี่ ยิงไม่โดนอีกเวรกรรม แตกแล้วว่ะ ไม่นะ เหมือนจะแตกว่ะ หุย บี ยี่สิบเอ็ด ใช่หรือไม่ โอ้ เรียบร้อยครับ สู้ เอฟ สามห้า ไม่ไหวว่ะ มัน มันด้วยระยะการยิงมัน มันไม่ไหวนะ รอบนี้ลองสู้ ห้าเจ็ด บ้างนะครับ ไป แรปเตอร์นำหน่อย ระยะการยิงของ เอฟ สามห้า ถือว่าไกลมากนะครับ คู่กับโดรนเขานี่ก็ไม่ธรรมดาบอกเลย เครื่องบินปีกขวาเราหล่นไปแล้วฮะ เปิดแมปได้แล้วก็สอยนะฮะ สอย ระยะการยิงก็
This is the future.
จริงๆมันเหมือนจะใกล้เคียงกันนะระยะการยิงอะ แต่ เอ จี เอ็ม มันแบบไกลกว่า โอ้ยพลิกมันเล่นครึ่งหลอดแล้ว
This is the future.
โดนก็บางบาง โอ้ ไอพิก ซูห้าเจ็ดแม่งเร่ง
Evolution.
damage เร็วมากเลย เพราะระหว่างบินมันกว่าจะถึงก็ไกลใช่ปะล่ะ เอ็กซ์ สามห้า ได้กี่ชุด
ได้ทุกชุดเลย
ครบทุกชุดสี่ชุดแล้วนะ อ๋อ มันด้วยระยะไง
ได้ทั้งชุด Happy Meal
โอ้โห ชุด Happy Meal ชุด Happy Meal อ่ะ ชุด Happy Meal อ่ะฮะ ชุด Happy Meal อ่ะฮะ ใช้คำว่าชุด Happy Meal อ่ะน้องพิกฮะ คิดว่าพี่เป็นไรให้น้อง ชุด Happy Meal ชุด Happy Meal ชุด Happy Meal อะฮะ ชุด Happy Meal อะฮะ อุ้ยเจ็บ อุ้ยยังเจ็บ ชุด Happy Meal อะฮะ
This is the future.
ชุด Happy Meal อะฮะ เองจะโดนชุด Happy Meal พี่แน่บอกเลย พี่จะชนะเองโค้งสุดท้ายนี่แหละบอกเลย โอ้ยยาหมด
Is the future.
โอ้โห แล้วมันบินอย่างเงี้ย จบแล้ว บี เอส เขาถึงตัวแล้ว ไม่นะ ไม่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  เออ กลายเป็นว่า เอฟ สามห้า แม่งสู้ damage ซูห้าเจ็ดไม่ได้วะ เพราะว่ามันปล่อยจากระยะไกลนะ ปล่อยตั้งแต่กิโลวะแปดโลวะ
แอนกิโล
แปดหรือสิบวะที่พี่เคยทำรีวิวไว้อะ แม่งยิงไกลมากเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้
แต่ว่า ตัวจรวดร่อนของ เอฟ สามสิบห้า มันไม่มีระยะ
เออ
ยิงได้ทั่ว
เอาครับ สิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับ ลอยคอ รอคอยนั่นเองนะ เล่นอะไรเนี่ย เอาเป็นว่า damage จัดๆเลยเนี่ยนะ ยกให้ damage ให้ เอฟ สามห้า กับ ซู ห้าเจ็ด นะครับ นะ ถ้าจัดสุดก็คงเป็น ซู ห้าเจ็ด มั้ง ถ้าทำได้ครบชุดนะ เพราะว่า ระเบิดอากาศเข้าครับนะ นะระเบิดทางอากาศที่ที่ที่เป็น เค เอ บี หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย แรงแรงชิบหาย <laughs> นะครับถ้าได้ทิ้งทีเนี่ยนะครับยังไงก็คุ้มนะครับแล้ว damage แรงไม่ว่าบินเร็วอีกต่างหากนะครับนะถือว่าใช้ได้เลย นะครับ อ่าลองลงมาเป็น เอฟ สามสิบห้า damage damage จัดถ้าไม่จุดพลุนะ จัดมากแต่เป็นเป็นเครื่องบินที่ บางไปหน่อย นะครับบางไปหน่อยใช้คำว่าบางเลยแหละ นะครับลองมาก็ เอฟ เอ นะครับอาวุธเยอะสุดครบเครื่องสุด นะครับเอาไว้พลิกใส่เรือดำน้ำนะครับแต่ก็ ช้าแล้วก็ เลี้ยวเลี้ยวปานกลางนะครับเรื่องเลี้ยวเลี้ยวปานกลางอาวุธเยอะ damage ทำได้ช้านะครับนะแต่ทำได้เรื่อยนะครับ โอเคถ้าเปรียบเทียบให้ผมซื้อลำไหนดีผมซื้อ เอฟ สามสิบห้า ครับเป็นเป็นกลางสุด นะครับอเนกประสงค์สุดกลางสุด ยิงได้ จุใจนะครับลองลงมานะครับใครอยากเท่หล่อเท่เป็น เอฟ สามสิบเจ็ด ก็ได้ นะครับได้เหมือนกัน นะครับแต่ถ้าใครแบบชอบโฉบบินเร็วจบสกอร์เร็วนะครับสู่ห้าเจ็ดเลยครับ บินไปชุดหนึ่งก็แสนหนึ่งแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรก็แสนหนึ่งแล้วกว่าจะถึงตัวเครื่องบินอ่ะ ตัวเรือบรรทุกเครื่องบินอ่ะนะครับถ้าถามว่าเป็นศัตรูธรรมดาจะทำ damage ได้ได้ไหมนะครับผมคาดว่าจะ เอฟ สามสิบห้า จะทำ damage ได้ดีกว่าสำหรับเรือผิวน้ำธรรมดานะครับแต่ถ้าเจอเรือบรรทุกเครื่องบินซูห้าเจ็ดนี่ the the best เลยนะครับนะ นะส่วน เอฟ เอ คุ้มที่จะซื้อไหมตอนนี้นะครับคุ้มคุ้มไหมคุ้มครับซื้อมาประดับได้ประดับบารมี นะครับเอาไว้ทำโครงทำ quest ลากเครื่องบินเนี่ยนะครับนะก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับพอแล้วสรุปแล้วหนึ่งนะครับผมให้ เอฟ สามสิบห้า สองผมให้ซูห้าเจ็ด สามผมให้ เอฟ สามสิบเจ็ด ครับ นะ ถ้าใครอยากได้ลำไหนก็ กำลังตัดสินใจจะขึ้น tier สามเอาลำไหนดีครับพี่จะได้โหด ติดเครื่องบินมาก่อนเลย เอฟ สามสิบห้า ดีสุดครับ เอามันก็ซูห้าเจ็ดนะครับน้องๆโอเค วันนี้ก็ขอจบการบรรยายกับเครื่องบินต่างๆที่ พี่รีวิวมานะครับ น้องๆคงสงสัยว่าอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีนะครับผมก็มาทำให้ดูแล้วนะ ก็ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยเด็กใหม่ที่เข้ามาดูนะครับหรือว่าคนใหม่ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ รับการแจ้งเตือนคลิปคนแรกนะครับผม หรือว่าก่อนใครนั่นเองโอเคผมไปแล้วนะครับทุกคนโชคดีเจอปืน บ๊ายบายครับ